สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะวันหยุดนะครับหลายๆคนก็อาจจะเป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด้อนะครับ เป็นยังไงเนี่ยกันครับเมื่อวานเนี่ยก็เม็ดเดียวก็แตกนะฮะเม็ดเดียวแตกด้วยแล้วก็ตัวเด่นรองนะครับ เหมือนที่อาจารย์บอกไว้เลยว่า สูตรข้าวต้มมัดเนี่ยนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นสามตัวได้วินเป็นสามตัวได้นะบอกได้เลยว่าแตกนะเมื่อวานนะ อืม แล้วก็เด่นรองก็มาแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ตัวกันที่ในห้อง VIP นี่เข้าแบบรัวๆเลยนะครับ ก็ใครที่ได้สามตัวไปอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็เม็ดเดียวนะครับ ก็เอาแบบจุกๆกันไปเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปดูแนวทางกันวันนี้นะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่ไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางนะครับ จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจกันทำคลิปดีๆแบบนี้ทำแนวทางดีๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่ะวันนี้นะเราจะไม่รีรอกันเลยนะครับ เราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันเนาะนะครับ ผลของเมื่อวานนะฮะฮานอยพิเศษออก แปด สี่ ห้า สอง หนึ่ง นะครับเนี่ยครับ แปด สี่ ห้า ก็คือนะครับ ตัวเด่นรองนะฮะรวมมัดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้แตกกันเลยนะครับ ก็ สามตัวแตกนะฮะ ฮานอยปกติออก หก สาม ห้า แปด หก นะครับ ฮานอย vip เจ็ด สอง เจ็ด สอง แปด นะครับ ก็เข้ากันไปนะครับ ก็ได้นักลงทุนบอกได้เลยว่า ก็รวยกันอีกแล้วนะครับ อืม ได้กำไรกันยกใหญ่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะไปดูแนวทางกันว่ามันจะเป็นไปยังไง แต่ว่าวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็คือเหมือนอาจารย์เคยบอกไว้ว่า สัญญาณเบิ้ลจะมาไหม อืม ปกติแล้วถ้าฮานอยเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน เขามักจะเอาเบิ้ลมาในเสาร์อาทิตย์นะครับ ตามสถิติแล้วทุกสถิติมานะ ไม่ว่าจะสถิติไหนที่อาจารย์รวบรวมไว้นะครับ บอกได้เลยว่านะฮะ เบิ้ลควรกันไว้นะครับ เพราะว่าฮานอยออกบ่อยมากสำหรับการที่มีเลขเบิ้ลอืม อันนี้อาจารย์ขอย้ำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูชุดวินกันนะครับว่าชุดนักรบสำหรับนักลงทุนนะครับ นักล่าทั้งหลายจะเป็นยังไงนะครับฮานอยพิเศษอาจารย์ให้เด่นสามรองแปดนะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นเจ็ดรองเก้านะครับฮานอย vip อาจารย์ให้เด่นสี่รองห้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสาม แปด เจ็ด เก้า สี่ ห้านะครับสาม แปด เจ็ด เก้า สี่ ห้านะครับ ก็จะเป็นสาม แปด สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สี่ สาม ห้านะครับ แล้วก็แปด เจ็ด แปด เก้า แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับ แล้วก็เก้า สี่ เก้า ห้า แล้วก็สี่ ห้า แล้วก็ไปกลับเอานะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแนวทางหรือว่านักลงทุนอยากจะลงทุนทุกแนวทางก็ได้ แต่อาจารย์มั่นใจว่านะฮะถ้าทุกคนลงทุนแบบมีสติแล้วก็ ให้แบบ ลงทุนมีสติแล้วก็ได้หยุดและหลุดทบนะครับ อันนี้คือ step ของการนักลงทุนที่เขาลงทุนกันมาเลยนะอาจารย์จะบอกไว้เสมอนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าการที่เราเล่นแบบมีสติแบบนี้นะครับ มันจะเพิ่มพูนกำไรแล้ว เราเอากำไรส่วนนั้นแหละครับ มาลงทุนต่อแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อยลงทุนหนักๆนะครับ เอาเป็นว่านะสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนะฮะก็หลายๆ คนก็อาจจะเป็นวันหยุดนะฮะวันพักผ่อนกันหลาย ๆ คนก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ ก็ขอให้รอดพ้นผ่านวิกฤตทุก ๆ สิ่งทุก ๆ อย่างไปนะครับ วันนี้อาจารย์อาร์มขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน คลิปหน้านะครับ แต่ยังไงก่อนที่เราจะจากกันไป อาจารย์ขอย้ำนิดนึงว่านะครับสามารถเข้าไปติดตามอาจารย์ได้ที่ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู ตองเก้านะครับ แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ